ไก่ไฟดับทั้งซอย
สวัสดีครับผม โยกังออนไลน์นะครับผม วอลคัสห้าเซิร์ฟฮอนบันรอบสองทุ่มนะครับ วันก่อนเจ็บใจฮะ กดยาเทสนะครับ เด้งนะฮะ <laughs> วันนี้มาอีกครั้งนะฮะ ก็ ธรรมะธรรมมาค่อนข้างสูสีนะครับผมแต่ว่าอาธรรมเยอะกว่านะครับ เทพๆก็มานะฮะ จอมทัพธรรมนะฮะ สารวลี สโมสรชาเลนะฮะ ก็เทพๆกันทั้งนั้นนะฮะ สองทุ่มอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้ก็มีมิสเตอร์ ไอ ซี ยู มาตี้นะครับผม พี่องค์ชายนะเซียนมืด แล้วก็มีน้อง Memory Boom นะฮะ มาปาร์ตี้คนนะครับ ก็จัดการเก๊กบัฟกันอยู่นะครับผม ก็มาดูกันนะครับ วันนี้จะเด้งหรือเปล่านะครับ <laughs> เมื่อวานเด้งนะ รอบสองทุ่มนะครับผมของค่ำคืนวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะฮะ ย้ำอีกครั้งนะครับ โอ้โห จอมทัพธรรมมาโหดมากนะครับ ตีหมอ มิสเตอร์ ไอ ซี ยู ล่วงเลยครับ สี่พันหก นะฮะ หมอผมก็ล่วงนะครับ ตีไม่เข้าเลยครับผม น่าจะแดงมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ เสียเวลา
เอาว่าไงสายแว้น
เขาก็คงไม่เสียเวลากับผมเหมือนกันนะ เพราะว่าตีไม่เข้าเหมือนกันนะครับ ไปลุยเลยดีกว่านะฮะ วันนี้ไม่ยังไม่ต้องเล่นหุ่นนะฮะ ลุยเลยดีกว่า วาชาเลนไม่ตีไม่ได้นะครับ อ่า สโมสรชาเลนะครับ สามพันสาม นะฮะ เท่าไหร่ มองไม่เห็น โอ้ย มองไม่เห็นนะฮะ แต่ล่วงมาแล้วนะครับ สารวาลีฮะ สามพันเจ็ด นะครับ ล่วงมาแล้วนะครับ
เอาว่าไงสายแว้น สายแว้น
ผมก็ตีหุ่นกันนะครับ <laughs> จอมทัพธรรมเขาตีผมไม่เข้าเขาก็ไปแล้วนะครับ ก็เป็นที่รู้กันนะฮะ เวลาลงวอลถ้าเกิดเจอคนถึกๆเนี่ย ถ้าลองตีแล้วตีไม่เข้าเขาก็ เปลี่ยนเป้าหมายกันนะครับ ผมก็เช่นเดียวกันนะฮะ ถ้าตีคนไหนถึกแล้วตีไม่เข้ามันจะเสียเวลา ตีคนอื่นดีกว่านะครับ
เอาว่าไงสายแว้น
ตีหุ่นเสร็จก็ลุยต่อครับวันนี้ วันนี้เน้นคนแล้วกันนะฮะ
เอาว่าไงสายแว้น
ซ้ายมือน้องเบอร์นะครับ ขวามือสาระวาลีนะฮะ สองพันเก้า สี่พันสี่ สองพันสอง สี่พันแปด ล่วงแล้วนะครับ โดนพิษของนินจาด้วยครับผมถึงยิงเข้าได้เยอะนะฮะ
เอาว่าไงสายแว้น
โอ้คลิกลำบาก <laughs> เพื่อนวิ่งสวนมานะครับ ไม่รู้ไปไหนหมดนะครับผมธรรมะนะฮะ ที่เห็นวิ่งวิ่งก็มีจอมทัพธรรมสารวารีนะครับ แล้วก็น้องเบิร์นนะฮะ มาแล้วครับจอมทัพธรรมนะครับ สารวารีนะฮะ อ่าฮะผมสอยจอมทัพธรรมก่อนเลยครับล่วงมาแล้วนะครับ วาฮาเลนเรียบร้อยฮะดอกเดียวหายเลยฮะ สารวารี <laughs> สอยหมอผมล่วงแล้วครับ ขอคืนครับล่วงครับสี่พันสี่นะครับ มาอีกแล้วฮะจอมทัพธรรมนะฮะ โดนพิษนะฮะ โอ้โหเหนียวจริงๆฮะ สองพัน สองพันกว่านะฮะ ไม่รู้ตายเพราะดอกไหน <laughs> อ๋อสารวลีข้างหลังนะฮะ
ซาเล้งรีมิก
ขอสอยสารวลีฮะ สี่พันสองดอกยังไม่ร่วงครับถึกมากครับ ไปไหนแล้ว โอ้ยเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะแต่ตายไปแล้วนะฮะ
ว่าไงสายเกียน
อืมน้องเบิร์น ตีแรงดีครับตีธนู สี่พันสาม เลยครับ จอมทัพธรรมาแล้วฮะ ตีวาฮาเลนกันนะฮะเรียบร้อยนะฮะ สารวาลีนะครับโอ้หุ่นมาบังนะครับหมอมตายเลยช่วยไม่ทันนะครับ
ดีเจซาเล้งรีมิก
สี่พันกว่า โอ้น้องเขามีคุมประจำเดือนนะครับ เลือดจะเยอะ กว่าพิเศษนะฮะป้องกันดีโจมแรงขึ้นนะครับ จอมทัพธรรมน่าจะโดน หุ่นช่วยตีด้วยครับเลยร่วงนะครับปกติจอมทัพธรรมถึกมากครับ มาตีหมอผมนักใช่ไหม ตาม นี่สี่พันหนึ่ง เอกดยิงแล้วมันจะกระโดดย่องๆเหมือนกบเลยครับ <laughs> อันนี้เปิดกล่องอยู่นะครับ กดยิงไปด้วยมันจะกระโดดย่องๆ <laughs> เหมือนเหมือนกบเลยฮะ โอ้ หลบดีจริงๆครับ <laughs> ไอ้ยะ วิ่งหลอกล่อนะฮะสองพันนะฮะ สามพันสาม ห้าพันสี่ อ๋อล่วงนะครับ
ดีเจซาเล้งรีมิก
<laughs> น้องเขาเหมือนวิ่งวิ่งหลอกล่อนะสับขาหลอก โอ้โหสองพันกว่าสองพันนะฮะ สองพันเจ็ดครับ จอมทัพธรรมนี่ ถึกครับเลือดเยอะด้วยฮะยอมรับจริงๆฮะเทพจริงๆครับคนนี้ ดาบธรรมะนะฮะ เทพจริงๆครับ โอ้ยเข้าสิบเอง โอ้ตีหุ่นแล้วกันนี่ครับ ใส่คลั่งนะฮะ สโมสรชายเลไปไหนฮะเห็นมีรายชื่อลงอยู่นะครับ หายเงียบไปเลยไม่ออกมาเลยนะครับ เห็นวิ่งอยู่สามคนนะครับ สามสี่คนนะฮะ วาฮาเลนนะฮะ จำพัฒธรรม สาราวลี น้องเบิร์น สี่คนนะครับที่วิ่งออกมานะครับ น้องสาราวลีนี่ถือว่าโอเคนะฮะ ใจสู้นะครับ ลุยละหุนะครับ น้องเบิร์นด้วยนะฮะ ก็ล่วงนะ <laughs> โดนลุมนะ โอ้แต่คะแนนธรรมะนำนะครับ สี่พันแปดร้อย ต่อ สามพันสี่ร้อย นะ ธรรมะไม่ออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอไปดูหมอนิดนึงครับ ไม่รู้ใครตีหมออยู่นะครับ เลือดยุบยุบ อ๋อ วาฮาเลนนะฮะ โอ้ ดอกเดียว หงายเงิบ <laughs> จอมทัพธรรมนะฮะ ผมไปดูข้างในดีกว่านะครับ ไม่รู้ไปไหนกันหมด เห็นวิ่งอยู่สามสี่ตัว อ๋อ ยืนอยู่นี่ฮะ อ๋อ อยู่นี่เองนะครับ สวัสดีนะครับ สี่พันสี่ครับ สามพันสี่ครับ ห้าพันสองครับ อ้าว คลิกเพลินนะฮะ ขออภัยด้วยนะครับ อ้าว วิ่งไปแล้วนะครับ สารวลีนี่ถึงจริงครับ สามพันเจ็ด อ้าว ล่วงครับ อ๋อ นี่อยู่นี่เองนะ สโมสรชายเลนะครับ อ๋อ น้องเขาแดงอยู่นะฮะ ถึงกล้าชนกับผมนะ <laughs> ว่าฮาเลนนะฮะ เรียบร้อยครับ ห้าพันนะฮะ จอมทัพธรรมนะครับ โอ้โห หมุนไม่เข้าครับ สุดยอดฮะ อ๋อ มาแอบอยู่ข้างในนี่เองนะครับ <laughs> อุ้ย ไม่ทักทายกันเลยนะครับ วิ่งออกอย่างเดียวเลยนะฮะ <laughs> ผมเข้ามาในวิ่งออกข้างนอก ผมอยู่ข้างนอกวิ่งเข้าข้างใน
เธอเธอเดาเปล่า เธอเธอเดาเปล่า
<laughs> ไปไหนแล้วไม่รู้ <laughs> ค่อนข้างแหลกนะฮะ คนก็ไม่เยอะฮะ แต่รู้สึกมันจะแหลกๆไงบอกไม่ถูกนะครับ ตามหาต่อนะครับ <laughs> ไม่รู้อยู่ตรงส่วนไหน ไปแอบอยู่ไหนเนาะ ไม่ตามเลยครับ <laughs> จะหมดเวลาแล้วนะครับ ไม่เจอจริงๆครับ อ้าว หมดเวลาพอดีนะครับผม หาไม่เจอนะครับ ก็มาดูคะแนนกันนะครับ ที่เห็นวิ่งออกมามีเบิร์นสาระวาลีนะฮะ วาชาเลนนะครับ อืม จอมทัพธรรม อ๋อ จอมทัพธรรมเด้งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แต่สโมสรชายเลตียี่สิบเอ็ดเลยเหรอ ไม่น่าเชื่อนะครับ <laughs> ไม่เห็นออกมาเลยครับ สงสัยพกมานะ <laughs> เอ่อ ส่วน อธรรม ก็ตายเยอะนะครับ ตายหลายตัวเลย ก็รอบนี้ก็ ธรรมะชนะไปนะครับผม ทั้งที่อธรรมมาจำนวนเยอะกว่านะ แปลก <laughs> แต่ก็สรุปนะครับ ไม่เด้งนะครับผม กดยา ไม่เด้งนะครับ ไม่ ไม่ได้เกี่ยวนะครับ กดยาแล้วเด้งนะครับ ก็สรุปง่ายๆคือมันเป็นกับเซิร์ฟนะฮะ เป็นกับเซิร์ฟ ก็ คลิปนี้ก็ ไงล่ะ <laughs> ก็ยอมรับความพ่ายแพ้นะครับผม เป็นเรื่องธรรมดาแพ้ชนะนะครับผม ก็สนุกดีฮะ วันนี้ผมก็พยายามเสาะแสวงหาคนคนนั้นนะครับ แต่ไม่รู้ไปแอบอยู่ตรงไหน <laughs> เก่งจริงๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ขอบพระคุณสำหรับผู้ที่ติดตามนะฮะ ก็ ติชมมาได้นะครับผม มีอาจจะมีสนุกบ้างไม่สนุกบ้างก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ